ให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ดูหน่อย ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ ไม่ตีกันนะครับไม่ตีกันนะครับ ถ้าไม่ตีกันพิเศษจะเล่นยาวๆเลยนะครับ
ซัดกันนัวซัดกันเละฮะงานนี้ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตพี่เสกโลโซของเรายับเยินเลยก็ว่าได้ฮะต้องบอกว่างานนี้เพลงซมซานยังไม่เว้นตีกันต่อหน้าเสกโลโซสงสารช่างภาพสุดๆส่วนพี่การ์ดจะโหดไปไหนเรามาไล่เลียงและชมคลิปพร้อมๆกันฮะต้องบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบนะฮะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซ ต้องบอกว่าโอ้โห อย่างแรกเราจะโฟกัสกันไปทีละจุด จุดที่หนึ่งฮะคุณผู้ชมจะเห็นวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ายกพวกตีกันและมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะโดนตุ้มปั๊บตุ้มเป๋เซไปเซมาเหมือนเจ้าตัวเนี่ยโดนลุมจนเละ และเหตุการณ์ที่สองเรียกว่า งานนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องโดนเต็มๆ พี่ช่างภาพฮะกระเด็น ตก ที่ถ่ายกลาง คอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมเรียกว่า โอ้โหทำกันไปได้ตีกันเนี่ยมันเดือดร้อนชาวบ้าน เดือดร้อนไม่ชาวบ้านเท่าไหร่ไอ้กล้องเนี่ยตัวละเป็นแสนถ้าสมมุติมันเสียหรือมันพังขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไอ้วัยรุ่นที่ตีกันเนี่ย พูดตรงๆนะไม่น่าจะมีปัญญาจ่ายพูดกันอย่างนี้ คือคุณเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไปทั่ว คนอื่นเนี่ยที่เขาจะดูคอนเสิร์ตเขาก็เสียอารมณ์แถมคุณเนี่ยยังเสี่ยงที่จะทำอุปกรณ์ถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตของเขาเนี่ย พังอีก ต่อไปฮะเหตุการณ์ที่3ก็คือพี่เสกโลโซบนเวทีเนี่ย ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยพี่เสกเนี่ย แกใจเย็นมาก แกพูดว่าอย่าตีกันเสียงเบาๆ ปกติเนี่ยถ้าเป็นพี่เสกสมัยรุ่นๆหรือว่าสมัยเลือดร้อนเนี่ย แกด่ากระจายนะฮะ งานนี้โชคดีจริงๆและเหตุการณ์ที่4ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย โอ้โห พี่กาดของเรา ไล่ซัดเรียงตัวเลยฮะ วัยรุ่นที่ตีกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตจากคลิป หันมามองหน้าพี่กาดจะเอาเก้าอี้ฟาดพอเจอหน้าพี่กาดเท่านั้นแหละ หนีกระเจิงโดนไปหนึ่งหมัด ส่วนอีกคนนึงท่าทางน่าจะเมาเต็มแม็กแล้ว เหมือนจะต่อยพี่กาดคืนงานนี้ฮะพี่กาดโหต่อยกลับโอ้โหเรียกว่าเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายจริงๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ดังกล่าวต้องบอกว่าคนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยก็คือพี่ตากล้อง แกเนี่ยถ่ายของแกดีๆโอ้โหโดนฮะโดนลูกหลงล้ม ทับแบบโอ้โหน่าสงสารมากแล้วเสียงที่กล้องจะพังจริงๆฮะ โดยหลังจากที่คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็ต้องบอกว่ามีพี่ช่างภาพเนี่ย มายืนยันความปลอดภัยของตัวเองโดยเจ้าตัวเนี่ยได้มาคอมเมนต์ว่า ผมยังสบายดีอยู่ครับ ผมตากล้องคนที่ล่วงเองโอ้โหและคอมเมนต์เจ้าของคลิปก็ตอบกลับว่าเห็นใจพี่มากเลยครับ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ส่วนอีกรายหนึ่งก็บอกว่าพี่กาดพร้อมบวกพร้อมบวกจริงๆแล้วต้องบอกว่าบวกเดือดด้วยและเหตุการณ์เนี่ยมันวุ่นวายไปหมด และมีคนชื่นชมพี่กาดว่าเอาอยู่จริงๆแล้วก็มันต้องโดนอย่างนี้ฮะมันต้องโดนคนจริงแบบนี้ไอ้พวกที่สร้างความเดือดร้อนตีกันในงานคอนเสิร์ตคนอื่น เราลองไปชมคลิปนี้บางช่วงบางตอนกันครับ
ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ ไม่ตีกันนะครับไม่ตีกันนะครับ ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ ไม่ตีกันนะครับไม่ตีกันนะครับ ถ้าไม่ตีกันพิเศษจะเล่นยาวๆเลยนะครับ ถ้าตีกันเดี๋ยวจะเลิกก่อนเวลาเดี๋ยวจะบ่นน้อยใจกันอีก อ้าวอยู่ตรงนี้ด้วย ให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ก่อนนะเจ้าหน้าที่เคลียร์ก่อน พร้อมเมื่อไหร่บอกนะครับพร้อมเมื่อไหร่บอกนะพร้อมเมื่อไหร่ส่งสัญญาณผมหน่อยนะครับ